สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับรายการอะไรครับเนี่ยเพชรผัดเผ็ดอ่ะ
นะครับ รายการผัดกันเล่า
เฮ้ย พอกันเล่า
ผัดกันเล่าไปแล้ว
นะครับวันนี้ครับเราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ โรงเรียนใหม่นะครับของผมเองนะครับกับผมเองคนเดียวนะครับวันนี้พี่ไม่ได้มาเล่าใช่ไหม
ไม่เราไม่
ผมเล่าคนเดียวเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ผมเนี่ยไปย้ายไปโรงเรียนใหม่เพราะว่าผมจบจากโรงเรียนนี้ไปอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับก็ ผมอ่ะ อยากเป็นแบบอยากเรียนพวกสายศิลป์เนี่ยนะครับศิลป์อะไรเงี้ยศิลป์ภาษา เลยเลือกเรียนโรงเรียนหนึ่งที่เป็นโรงเรียนสามัญที่ค่อนข้างจะดังครับในอำเภอสัตหีบ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยระบุเงี้ยเหรอ
มีหลายที่พี่มีหลายที่
มีหลายที่เลยเป็นโรงเรียนหนึ่งแล้วกัน
ที่ ที่หนึ่งใช่แล้วผมก็ได้ไปแบบลองทำข้อสอบไปสอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็เลยลองไปสอบอีกที่หนึ่งเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับ อาชีพโรงเรียนอาชีพโรงเรียนหนึ่ง
แต่แต่ละ
เอาไว้ก่อนใช่แล้วก็ไปลองสอบอีกที่หนึ่งคือของ สามัญอีกที่หนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะดัง ผมก็เลยไปสอบครับแล้วก็เลยผลออกมาว่าผมสอบที่นั่นไม่ติดครับ
ไม่ติดปั๊บ
ผมก็เลย ได้ไปต่ออีกที่หนึ่งครับของ โรงเรียนอาชีพครับ ด้วยความที่ผมก็ตั้งใจมากที่จะไปเรียนไปสอบที่สามัญนะโรงเรียนสามัญ เพื่อนหลายๆคนไม่อ่านหนังสือกันผมก็อ่านไปนิดนึงครับแต่ไม่ได้เข้าสมองเลยตอนนั้น
อืม
นะแล้วผมก็แบบ ก็ถึงวันที่ผมได้ไปสอบครับก็คือแต่ละคนก็เหมือนแบบ ได้ไปเปิดโลกใหม่ครับก็คือได้ไปแบบ ดูอะไรเงี้ยว่าเขาใช้ชีวิตยังไงของโรงเรียนอื่นๆอะไรเงี้ย มันค่อนข้างจะใหญ่มากครับโรงเรียนนั้นผมก็เออมันก็ถ้าเราได้มาอยู่วันหนึ่งอ่ะมันคงเป็นความสุขมากๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบคาดหวังว่าอยากจะได้ที่นี่มากๆ แต่พอวันที่ประกาศผลครับ มันก็ไม่ได้อย่างที่คิดนะครับ
ไอ้วันประกาศผลนี่โห มีคนคนนึงโทรหาผม
ใช่ครับ
โทรมา ไม่ติดเนี่ยไม่ติด
อืม
ซึ่งผมก็เออชะตากรรมไม่ต่างกันนะ
ใช่
หาที่เรียน
มหาลัยนะ
มหาลัยเป็น
ใช่
เรียกว่าไงไม่ติดเลยไอ้เหี้ยมาแบบสามรอบเนี่ย ไม่ติดเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งตึงปีเลย
ใช่ ใช่ เสร็จปุ๊บผมก็พอรู้ว่าไม่ติดที่นี่ครับ ผมก็เลยได้ไป ไปมอบตัวอีกที่หนึ่ง เป็นโรงเรียนที่ผม สอบไปอีกที่หนึ่ง ผมก็ได้เข้าไปเรียนที่นั่น แล้ววันแรกครับของการที่ไปเรียนคือวันนั้นเป็นวันที่ประถมนิเทศ
อืม
ประชุมผู้ปกครอง ผมก็ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าผมไม่เคยเข้าไปโรงเรียนนั้นเลยสักครั้งเดียว
เออเป็นโรงเรียนอาชีพใช่ไหมแต่อันนี้สายอาชีพแล้วอ่า
อาชีพ อาชีพภาษาอาชีพแล้วพี่นั่นแหละผมเรียนสาขาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการโรงแรม ด้วยความที่เป็นคนที่ชอบพูดอยู่แล้วก็เลยแบบเลือกในที่นั่นอะไรเงี้ยคนอื่นเขาจะเลือกเรียนเพราะว่า ภาษาอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลือกเรียนเพราะว่าผมพูดมากครับ
อ๋อพูดว่าชอบแนะนำชอบอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรเงี้ยก็เลย ชอบพูดใช่แล้วผมก็เลยเข้าไปเรียนที่นั่น วันที่ผมไปเป็นผู้ปกครองไปกับแม่ขับมอเตอร์ไซค์ไปครับ เกิดขึ้นก็คือผมขับมอเตอร์ไซค์ไปกับแม่
อืม
จู่ๆยางแตก
อ้าว ขับขับอยู่ยางแตก
ใช่ผมก็เลยจอดไว้ที่ที่หนึ่งเป็นสวนน้ำผมก็เลย
เออ
นั่งแถวไปกับแม่
สวนน้ำที่ผ่านที่ผ่านใช่ไหม
ที่ผ่านครับแล้วก็
ใช่ใช่สวนน้ำที่การ์ตูนเยอะใช่ไหม
การ์ตูนเยอะ
เออการ์ตูนเยอะ
การ์ตูนเยอะใช่
เออการ์ตูนเยอะ
ใช่ใช่
อ่า
ผมก็เลยจอดไว้แล้วก็ได้ไปประชุมผู้ปกครองอุปสรรคมันเยอะมากกว่าเราจะได้เรียนที่นั่นนะครับมันเยอะมาก ผมก็เลย
อืม
ตั้งใจไปให้ได้ครับอยากไปให้ได้มากๆโรงเรียนนี้ผมก็เลย ตอนที่ประชุมผู้ปกครองผมก็ สนุกมากแล้วก็เจอเพื่อนที่เคยเรียนที่เดียวกัน
อ้าวคือที่
สาขาเดียวกันใช่
น่ะที่นั่น <laughs> ที่
ที่นั่นแหละ แล้วผม ที่เนี่ย
เลิกไปอ่ะ
แล้วบายละแล้วบายละ
เลิกไปอ่ะ
เสร็จปุ๊บผมก็เจอเพื่อนแล้วก็นั่งข้างเพื่อนแล้วก็เราก็คุยว่าเออเนี่ย เสร็จปุ๊บพอประชุมผู้ปกครองเสร็จปุ๊บเราก็กลับบ้านมา เสร็จปุ๊บวันจันทร์คือวันที่ประถมนิเทศ ผมไปเองครับไม่ได้ไปกับแม่ ก็เลย สนุกเลยครับทีนี้ ก็คือไปเจอเพื่อนเจอครูใหม่เจอครูที่ปรึกษาใหม่ก็ได้ขึ้นตึกไปดูว่าเออเป็นยังไงบ้างแล้วก็แบบเราก็แนะนำตัวกันแล้วก็แบบเออเราชื่ออะไรกันเนี้ยผมก็เลยตอนนั้นก็ได้ละลายพฤติกรรมไปค่อนข้างเยอะอยู่คือแบบมันก็เยอะพอสมควรนะครับก็คือ แต่ละคนก็เฮฮาปาร์ตี้กันแล้วถามชื่อคนนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ผมก็เลยมีแก๊งเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยสามคนเพื่อนใหม่ สาขาผมมีคนนึงแค่สี่คนผู้ชายสี่คนครับ สามคนเนี่ยแก๊งผม ทุกคนนั้นใส่แว่นหมดเลยเว้ย ผมก็ใส่แว่นทุกคนนั้นใส่แว่นหมดเลย
เออ นี่ก็ใส่แว่นหมดเลย
ผมก็ใส่แว่นเหมือนกัน
เอออ่า
คือแบบแต่ละคนคือตาแม่งไม่ดีทุกคนเลย
อืมอืม
อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเออก็ เหมือนโชคดีว่าแต่ละคนแม่งก็เออรู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราคุยเข้าหากันได้ค่อนข้างโอเคอยู่อะไรเงี้ยพี่ก็ปัจจุบันนี้ก็คือเรียนด้วยกันปกติแล้วก็แบบเหมือนแบบ ผมก็ได้แบบโรงเรียนเป็นโรงเรียนเดินเรียนถ้าสายอาชีพมันเป็นโรงเรียนที่เดินเรียน อะไรเงี้ยถ้าเป็นคาบพวกคาบสามัญอะไรเงี้ยมันจะเป็นนั่งอยู่กับที่การเรียนเนี่ยผมก็คือเรียนพวกโรงแรมแล้วก็ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็ไปด้วยพวก tourism อะไรเงี้ย ผมก็เรียนว่าแบบเออมีสามัญมีคณิตส่วนมากจะมีคณิตแล้วก็จะมีพวกแบบอังกฤษอะไรเงี้ยพวกที่
อ่าภาษามันได้อยู่แล้วอะไรนะ
ใช่ มีแต่ภาษาจีนกับอังกฤษแล้วก็คณิต
แต่คณิตใช้ทำไมวะคณิต
คณิตมันเหมือนแบบมันควรจะมีอยู่แล้วพี่ get ปะ
มันเป็นคณิตยังไงมันเรียนมันไปเรียนเป็นคณิตยังไงวะ
เป็น พื้นฐานพี่อะไรเงี้ยเป็นพื้นฐานเลยอะ
เหรอ
อืมพื้นฐานที่แบบผมเรียนจากเรียนเก่ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาเอามาสอนใหม่อะไรเงี้ย
อืม แล้วพวกอาจจะเป็นตอนเรียนอาชีพสายอาชีพที่เราเรียนอ่ะ
อืม
เขาสอนอะไรบ้างว่าแบบการ present การ บริการอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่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 พวกแบบถ้าเป็นโรงแรมก็จะแบบจะมี front
อ่า
พวกอะไรต่างๆหรือว่าพวกแม่บ้านพวกอะไรเงี้ยทำงานกับห้องอย่างเงี้ย
อืม
เช็คห้องอะไรเงี้ยแบบเราปูผ้าปูเตียงเป็นบาร์เทนเดอร์อะไรเงี้ยนะที่เรียนกัน
อ๋อจะเจองั้น
ใช่คือผมก็ วันแรกครับ ผมไปเรียนแล้วเขาให้ผมสอนให้ผมมา เช็ดแก้ว วันนั้นเป็นวันที่ผมต้องฝึกทักษะพี่ก็คือวันอังคาร
อืม
อะไรเงี้ยผมก็เช็ดแก้วครับเขาผมสอนผมก็ไปคนแรกครับเช็ดแก้วคนแรกนะครับแล้วด้วยความที่แก้วเนี่ยมันเป็นแก้วไวน์ แล้วแก้วไวน์มันค่อนข้างจะบางมากใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมก็จับตูดมันขึ้นมาแล้วก็เอาผ้าเช็ดเข้าไปในแก้ว ปรากฏว่าแก้วแม่งแตกเว้ยเช็ดบางมันบางแบบเหมือนน้ำแข็ง แล้วผมก็เช็ดแล้วแม่งก็แตกแล้วแบบผมก็ตกตอนนั้นผมไม่ได้ตกใจนะพี่ผมงงว่ามันแตกได้ไง คือมันงงมากแล้วผมก็เอ้าแตกเฉย แล้วพี่เขาก็แบบเงี้ย ภาพอยู่เงี้ย แต่ตกใจอะพี่ตกใจมากพี่เขาเก็บแก้วให้ผมแล้วผมก็ขอโทษเขาแล้วคือเขาบอกไม่เป็นไรค่ะอะไรเงี้ยผมก็เดินเอาแก้วไปเก็บอะไรเงี้ย เป็นวันต่อมาเป็นวันที่ผมนั่ง รถไปโรงเรียนพี่ นั่งรถตู้คันหนึ่งพี่เป็นรถตู้รับส่งพนักงาน
อืมอ่าอ่าอ่า
เก็ตปะ คือวันนั้นผมเหมือนวันก่อนอะผมเจอลุงเขาคุยกับลุงเขาใช่ปะเสร็จปุ๊บแล้วผมก็วันต่อมาผมก็เจอลุงเขาอีกแล้วเขาก็ชวนผมอะครับตอนที่เดินข้ามถนนไปแล้วเขาก็ชวนผมขึ้นรถผมก็โอเค ขึ้นไปด้วยเสร็จปุ๊บผมก็ นั่งแล้วก็บอกว่าไปที่ไหนครับผมก็ไปโรงเรียนตืดตืดตืดโรงเรียนหนึ่งแล้วเขาก็พาเขาก็ผมคิดว่าเขารู้ไงครับผมก็นั่งพอเวลาประมาณ6:20รถออกผมก็ ขับไปเท่าหนึ่งพอใกล้ถึงโรงเรียนแล้วครับผมก็ โบก เบาๆเนี่ยเขาบอกพี่ครับ
อืม
ลุงครับถึงโรงเรียนแล้วครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วลุงเขาไม่ได้ยินเขาก็ขับรถต่อไป ผมก็ด้วยความที่ผมก็เกรงใจแล้วมากับลุงเขาใช่ปะกับพนักงาน
อืม อืม
ผมก็เกรงใจและใจดีด้วยให้เขาไปส่ง
อืม
ผมคิดว่า ไอบริษัทเนี่ยอยู่ใกล้ๆ อะไรเงี้ยก็คือให้เขาไปส่งก่อนอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บผมก็
อืม
ขับไปเรื่อยๆก็จอดรถผมก็นั่งรอเงี้ย เสร็จปุ๊บผมก็เริ่มเซ็งแล้ว
อืม
ไปถามเพื่อนเพื่อนทักมาถามว่า ไอ้ทาม ลุงเขาจะพาไปทำงานเปล่าอ้าว ชิบหายแล้วพาไปทำงานปะเนี่ยผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากพี่ผมก็เลยแบบ ถามลุงไปเพื่อนให้ผมถามว่าลุงครับไปไหนครับผมก็ถามลุงเขาไปไปไหนครับลุงลุงเขาก็บอกว่าอ๋อ
อืม
ลุงถึงงาน เสร็จปุ๊บผมก็อ้าว ลุงครับโรงเรียนผมเลยไปแล้วครับ
อ้าว
ลุงเอ้า ลุงเขาก็บอกว่าเอ้าไม่บอกอะหนุ่มผมก็เลย ตอนนั้นผมเริ่มแบบน้ำตาตกในแล้วตอนนั้นเริ่มแบบเชี่ยชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ยแล้วลุงเขาบอกว่าเนี่ยหนุ่มแต่หนุ่มลงจากรถลุงไปเนี่ยเดี๋ยวหนุ่มต้องไปต่อรถต่ออะไรเงี้ยแล้วลุงเขาก็บอกว่า
อืม
ผมก็บอกลุงครับผมต่อรถไม่เป็นครับผมไม่เคยไปตรงนั้นเลยลุงเขาก็บอกอ้าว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 ใหญ่เลยตอนนั้น <laughs> อะไรวะไอ้เชี่ยไม่คือแบบ ตอนนั้นผมก็เริ่มแบบจิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ยแล้วเหมือนเขาก็ปล่อยผมลงเหมือนหมาอะไรตอนนั้นผมก็ ชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ย
เอาแล้วเขาก็บอกทางให้ทางใช่ไหม
ใช่
ทางงงไหมหรือ
ตอนนั้นตอนเขาไม่บอกผมเขาปล่อยผมกลับบ้านเองกลับโรงเรียนเอง
อ้าวปล่อยเลยเหรอ อ้าว
ผมก็เลยแบบ <coughs> ทำไงดีวะเนี่ยตอนนั้นคือทางจะไปมอเตอร์เวย์พี่
อ๋อ
กับฝั่งเนี้ยคือมอเตอร์เวย์อีกฝั่งหนึงเขาไปห้วยใหญ่พี่ผมก็ชิบหายแล้วถ้ากูไปมอเตอร์เวย์ทำไงวะเนี่ย
เออ กลับไม่ถูกอ่ะ
กลับไม่ถูกอ่ะเออ
เอาแล้วตอนนั้นทางไม่นี่อ่ะไม่กล้าสะกิดลุงเขาเลยเหรอหรือไง
คือผมเกรงใจลุงเขาไงตอนนั้นอ่ะก็พูดแล้วแหละแต่เขาไม่ได้ยินผมก็เออไม่เป็นไรไปไปต่อเลยผมคิดว่าเขาแบบจะวนกลับมาส่งผมไง
อ๋อ
ผมก็เลยปล่อยเขาไปก่อนอะไรเงี้ยผมคิดว่าเขารู้ดีไงพี่แล้วผมก็เลยแบบ ก็เลยให้เขาแบบไปส่งของเสร็จปุ๊บ
เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไอ้คือเขาแบบอาสาจะมารับไทม์ไหมคือเขา
เขาสายจะไปส่งใช่
แล้วเขาเห็นชุดไทม์เขาเอาไปไทม์เขาคิดว่าเขารู้
ใช่
ก็เลยเรียกเขาแต่ไม่ได้ยิน
เออใช่
ตอนนั้นมันด้วยสภาพมันเสียงดังมากเลยหรือไง
ไม่มันแบบมันเงียบแล้วแบบถ้าผมถามลุงครับจอดครับอะไรเงี้ย
สะกิดด้วย
ก็เกรงใจอย่างเงี้ยผมก็เรียกเบาๆอย่างเงี้ย
โอ้ยวันหลังอะไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยว
ใช่
พอไปส่งนู่นทำไงอ่ะอ่า
เสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่แล้วเขาก็ปล่อยผมแบบลงข้างๆทางแล้วข้างๆทางเป็นปั๊มน้ำมันพี่
เออ เออ
เสร็จปุ๊บผมก็ลงเข้าไปวิ่งเข้าไปหามีรถตู้คันหนึงจอดอยู่ผมก็เดินเข้าไปถามพี่ครับไปส่งโรงเรียนได้ไหมครับโรงเรียนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพี่เขาบอกว่าเอาไม่ได้หนุ่มเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปมอเตอร์เวย์ชิบหายแล้วไงทำไงดีวะเนี่ยเสร็จปุ๊บผมก็เลย
อ่า เออ
วิ่งไปหาคนหนึ่งเป็นพนักงานปั๊มน้ำมัน
อืม
แล้วก็ลังเลจะบอกดีไหมผมก็เลยเริ่มกลัวผมว่าไปส่งแน่ๆไม่ได้แน่ๆผมก็เลย วิ่งข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะไปหารถ เสร็จปุ๊บรถตู้ขับมาใช่ไหมพี่เป็นรถตู้บขส
อืม
ขับมาผมก็ โบกเขาเปิดไฟเลี้ยวขวา
อืม
เปิดไปเปิดทำไมวะแล้วแบบเขาบอกเขาไม่รับเขาขับไปต่อเสร็จปุ๊บผมก็แบบ จู่ๆมีรถสามล้อพี่รถซาเล้งขับมา
อืม
เขาพ่วงมาด้วยรถพ่วงมาด้วยเหล็กอะพี่
อืม
ยาวๆอ่ะ
เออ
แล้วเขาก็ขับมาปึ๊บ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 ผมก็โบกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บเขาจอดพี่เขาเลยมานิดหนึ่งวิ่งไปหาเขาแล้วก็บอกว่าเออลุงครับพาผมไปส่งโรงเรียนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้ไหมครับพอดีผมนั่งรถหลงมาครับอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่านี่หนุ่มกล้าเรียกสามล้อได้ไงครับเนี่ยอะไรเงี้ยคือปกติไม่มีใครน้อยมากที่จะมีอ่ะมันมีพี่แต่ผมอ่ะ
อืม
จู่ๆคือตอนนั้นที่ผมเรียกสามล้อใช่ป่ะเพราะว่ามันแบบคือแบบตอนนั้นคือแม่งหมดหนทางจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
กลับไม่ได้แล้วตอนนั้นอ่ะจะกลับยังไงไม่รู้ก็เลยโบกสามล้อแล้วขึ้นกลับเพราะด้วยความที่สามล้อเขาพ่วงมาด้วยเหล็กยาวๆพี่จริงเดี๋ยวผมให้ขึ้นดูรูปให้นะผมไม่รู้ให้ดูด้วยอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ใส่รูปไป
อืม
นั่นแหละ แล้วคือแบบเหล็กมันก็แบบผมก็ต้องเอาขานั่งอยู่เนี้ยพี่ค่อมเหล็กกลับแล้วนั่งคุยกับลุงเขาไปก็แบบขาสเล้งผมขับกลับสเล้งอ่ะ
อืม อืม
ขับกลับโรงเรียนอ่ะโอ้โหโคตรไกลอ่ะ
มอเตอร์เวย์ตรงไหนตรง
ตรงแถวแถวห้วยใหญ่ที่จะมีเป็นห้วยใหญ่ก็คือเป็นทางที่เป็นมอเตอร์เวย์เนี่ย เออแล้วพี่กลับบ้านอ่ะ
อืม โอ้ย
พัทยา
โคตรไกลเลย
เกือบบอวินอ่ะบอวินไกลนะ
ไกลอะโคตรไกลเลยโอ้โหจะลาปล่อยไปยังไง
ไกลนะ เออ แล้วบ้านผมอยู่ตรงเนี้ย
ได้ไงวะ
บางทะเลอ่ะ
อ่ะแถวแถวบางเลน
เออเออแล้วแบบโอ้โหเฮียจะไปบ่อวินแล้วตอนนั้นน่ะเกือบกับโรงเรียนไม่ได้อ่ะเออ
ไอ้ แล้ววันนั้นก็เข็ดเลยไม่กล้า
เข็ดเลยไม่กล้าผมมองกลับพอตอนเช้าวันหนึ่งใช่ปะเจอรถลุงผมไม่มองหน้าลุงผมงอนลุงเลย
งอนลุง
ไม่มองหน้าลุงเลยตอนนั้นน่ะ
คือเหมือนลุงเขาไม่สนใจเหรอตอนสะกิดอ่ะ
ไม่ใช่คือเขาไม่ได้ยินไงพี่แต่เขาไม่ได้ไม่สนใจเขาไม่ได้ยินผมพูดเบาตอนนั้นน่ะเออ
วันหลังก็เสียงดังไปเลยไม่งั้น
เออ
มันไอ้นี่ไงเหมือนไอ้เนี่ยถ้าขึ้นรถตู้อะไรนะไอ้
อืมใช่
โดยสารไอ้เขาเรียกว่าอะไรบขสเออ
บขส เออ
นานนะมันต้องบอกเขาเลยไม่งั้นปู๊ด
เออ
ต้องตะโกนนะไม่มันก็มีคนกลัวแหละไม่กล้าบอกเออมันไม่มี
ใช่
แบบเออเอออาอา
อืม
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไป
แต่รถที่ผมขึ้นคือรถ ส่งพนักงานพี่
โอ้รถพนักงานอยู่เต็มรถเลย ตอนนั้น
ใช่พนักงาน
เออผมก็เกรงใจอีก
อืม
ตาย
รถพนักงานที่เขาส่งขับรถอะบริษัทชื่อว่า
เอ๊ะ ไม่ต้องไม่ต้อง
ที่ทำแอร์ที่ทำแอร์
นะ ทำเอ
ทำแอร์
โอเคทำเอ
บริษัทเป็นแอร์เป็นแอร์เลยพี่
เออก็ถือว่าเขาไม่ผิด
ที่ทำแอร์ ไม่ผิดผมผิดเขาไม่บอกเขา
นี่ ถือว่าเป็นประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง
แต่เขาใจดีจะเขาใจดีเพราะว่าให้ผมขึ้นมารถด้วยแต่ผมผิดเองเพราะว่าไม่บอกเขาบอกเขาเบาไปหน่อยอะไรเงี้ยเออประสบการณ์ที่แบบโคตรแบบโคตรห่วยอ่ะเออคือแบบโคตรตลกอ่ะ
อ่า
แล้วงงเลยแบบนั้นนะเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยตอนนั้นคือน้ำตาตกในกลับถึงโรงเรียนปุ๊บเพื่อนแม่งแบบขำมันตายห่าเลยตอนนั้นน่ะไปได้ไงวะตอนนั้นน่ะไอ้เหี้ย คิดเพื่อนว่าเรื่องไงเพื่อนเก่าแล้วก็มันก็หลงแน่ๆแล้วแม่งก็หลงจริงๆเลยเออ อะไรเงี้ยพี่แล้วก็ นั่นแหละพี่ประมาณนั้นเรื่องราวความแบบพีคมากตอนที่ไปโรงเรียนโรงเรียนใหม่ได้ จริง
โอ้โหตายวันนี้ ไม่คาดคิดตอนแรกแบบคิดว่าเรื่องเรียนเรื่องในโรงเรียนอะไรเงี้ยสักพักมาเรื่องรถตู้
อืม ประตูเริ่มลึงเริ่มเละไปหมดแล้วเริ่มแบบเริ่ม
เละ
ไปไกลอะมันเริ่มแบบเออมันตลก
วันหลังก็นี่เลยอยู่บนรถตู้อะ จอดเลยครับพี่
เออ
เออวันหลังถ้าสมมติเป็นวันหลังพี่จอดเลยครับพี่ไม่งั้นดีกว่าไปหลงตรงมอเตอร์เวย์อะนะ
ใช่เอากลับบ้านไม่ได้กลับโรงเรียนไม่ได้ด้วย
กลับไม่ได้ด้วย ตาย <laughs> จะมีรถอะไรเดี๋ยวแม่งแบบรถตู้อะไรเงี้ยเผลอๆซีซัวไปขึ้นไม่ได้รถตู้จับเด็กขึ้นมา
อืม
เออนะคามันด้วยเอชิบหาย โอเคสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ เรื่องราวของทางนะครับก็
ประมาณนี้ครับก็
ประมาณนี้ก็เละๆกังๆครับ
หดหู่นิดนึงครับใช่ครับ
มาดูถือว่าเล่าสู่กันฟัง
ใช่ครับเรื่องราวไม่เคยเจอไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอเคครับผมสวัสดีครับ
ใช่